บันไดแบบนั้นอะบันไดแบบไอเนี้ย คุณควรเข้าใจใช่ไหมคือเนี่ยเนี่ยบันไดนี้เลยอะไม่ต้องแบบไม่ใช่บันไดเป็นขั้นๆอะเอาแบบบันไดแบบเนี้ย อืม โอ้โหเย็นอีกแล้วอะไรวะไวจังวะทุกคน สร้างบ้านเสร็จนั่นแหละดูทรงแล้วโอ้โห part นี้แทบไม่ได้อะไรเลยอะ ก็โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็ผมใน Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกเอ้ยเอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เอาชีวิตรอดเดอะซีรีส์เนี่ยครับผมห่างหายไปนานมากเลย นานนิดนึงแหละเพราะว่าคลิปเกมมันแน่นนะตารางคิวมันแน่นขออภัยด้วยอืมช่วงนี้ก็รีบอัดเหมือนกันนั่นแหละไปวันนี้ทุกคนนะวันนี้เป้าหมายของเรานะครับผมใน part ใน อี พี ในซีรีส์วันนี้ก็คือเราจะทำการ ไม่ย้ายละอะดูจาก part ที่แล้วก็รู้นะแม่งวุ่นวายมากผมจะต่อเติมบ้านนะ ผมจะต่อเติมบ้านเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าเวลาพอผมจะ หาเหล็กต่อนะครับผมแล้วก็เป็นไปได้หาเพชรเลยก็ได้นะอาจจะอ่ะตอนนี้ก็จะสร้างบ้านกันต่อเติมบ้านก่อนนะครับมาทุกคนเราจะต่อเติมบ้านในการที่เราจะอ่าอันนี้มีอาหารใช่ไหมโอเคออกมา part ที่แล้วหนักหน่วงมากคุณพี่ อ่ะ เดี๋ยวข้ามนี่ก่อนนะ โอเคอ่ะโอเคอ่ะแล้วเราก็จะอ่านั่นแหละไปตัดไม้กันดีกว่าไป ไม่น่ามีแล้วนะเดี๋ยวผมจะต่อเติมบ้านและซ่อมแซมบ้านนะวันนี้นะครับ มองหน้าไหม นี่เป็นส่วนหนึ่งของคอนกรีตไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารข้าซะ ผมยังไม่ได้ลง add-on ในตัดไม้เร็วๆเลย part หน้าแล้วกัน part หน้าแล้วกันสัญญาแล้ว part หน้า part หน้าจริง part หน้าจริงเอ๊ะ ผมว่าคุ้นๆวะ อ๋อผมว่าแล้วทำไมผมไม่ตัด กูนี่นะหันมาทันโอเคลาก่อน โอเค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 ผมไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดโทษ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  ไปหาต้นอื่นต่อดีกว่าทุกคนไป หูพังแหละอะไรวะไวจังนี่เอาหินดีกว่าไวกว่าเดิมนี่ไวกว่าเดิมไหมล่ะนี่นี่ ยังไม่ทันทำอะไรก็มืดแล้วโอ้คือไวแท้พี่ ยังบอกน้ำมาแล้วอะ ขึ้นมาไวแท้ใช่ไหม อ๋อชาวบ้านเฉยๆ อืมอืมโอเคไป เข้าบ้าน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 ไม่ให้มันมีรอบที่สามรอบที่สี่หรอกรอบเนี้ยผมให้มันแบบ perfect ไปเลยรอบเนี้ยเดี๋ยวซ่อมแซมบ้านเคยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน skip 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 นอนยัง นอนหลับทั้งคืน อ่านอนหลับทั้งคืนโอเค เอ๊ะทำไมมันขึ้นแปลกๆวะ อ๋อผมน่าจะอัปเดตแล้วล่ะอันนั้นมันสี่หนึ่งใช่ไหมนี่มันแบบนี้นี่ ตกใจตกใจหน้า ยู ไอ นิดนึงตกใจหน้า ยู ไอ อยู่ๆมันก็มีชีวิตมากกว่าเดิม มาครับทุกคนมาแบบ กดหมดเลยนะกดหมดเลยนะ เอาไปสักห้าอัน ไม่เดี๋ยวไปตัดใหม่ก็ได้ ไม่ตัดใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร ตัดใหม่ก็ได้ ตัดใหม่ก็ได้ เยอะๆ ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ ขอแบบเยอะๆ โอเค โอเคครับทุกคนมา renovate บ้านกันเถอะ ขออนุญาต renovate บ้าน เดี๋ยวทุบดินกัน นี่ไง ไอ้บล็อกเจ้าปัญหานี่แหละทำให้ผมแบบวุ่นวายมากใน อี พี ที่แล้วนะ จำได้เลย อันนี้เป็น Signature Layer Custom ละกัน โอเค อ่ะ แล้วเราก็จะขึ้นไปสร้างด้านบนนะ อ่ะ ขึ้นไปหนึ่งบล็อกใช่ไหมโอเค อ่ะ ตัดออกทีนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดแล้วออกแหละ แป๊บนึง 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 กลับมาตรงนี้ใหม่ โอเค หรือผมจะสร้างเป็นบันไดวะ เฮ้ย วัวตกใจ อ่า ผมเอาเป็นบันไดอ่ะ ไม่ใช่บันไดแบบนั้นอ่ะ บันไดแบบไอ้เนี้ย ทุกคนเข้าใจใช่ไหม คือเนี่ย เนี่ย บันไดนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องแบบ ไม่ใช่บันไดเป็นขั้นๆอ่ะ เอาแบบบันไดแบบเนี้ย แบบนี้ก็สวยนะ อ่า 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 แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ โอเค แล้วเราก็จะทำบันไดขึ้นตรงนี้ อึ๊บ ผมว่ามันต้องขยายว่ะ ใช่ไหม ต้องขยายใช่ไหมทุกคน ต้องขยาย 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 โอเค ต้องขยายครับ ต้องขยายครับนี่ โอเค ต้องขยายแบบนี้นี่ เออ ขยายนิดนึง นิดนึง แบบไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องเยอะมาก โอเค แบบให้มันมีชั้นหน่อย เออ ให้มันมีชั้นหน่อย นิดนึง นิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก นิดนึง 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 แบบไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องเยอะมาก นะ ตรงนี้เริ่มเยอะแล้ว โอเค ประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ ตรงนี้สิลูก เออ โอเค ตรงนี้ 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 เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ลงลงลงก่อน เอาไม้ออก เอาแบบนี้เลย มันแบบเอาไม้ออกไปเลยทุกคน เอาไม้ออก เอาไม้ออกไปเลยนี่ เออ เออ เอาไม้ออกไปเลย โอเค ครับ กลับมาใหม่ โอเค แล้วก็ทำต่อตรงนี้ใช่ไหม มันจะต่อตรงนี้เนาะ โอเค ถ้างั้นเราต้องสร้างบล็อกประมาณนี้ โอเค โอเค ถ้างั้นเอาให้มันเป็นไอ้นี่ไปเลยแล้วกัน
Two thousand years later.
ผมว่าผมทะเลาะกับตัวเองก็ปาไปแล้วครึ่งชั่วโมงเลยตอนเนี้ย อ่าโอเค เลิศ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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน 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 แค่สร้างบ้านก็ปาไปแล้วสามชั่วโมงเนี่ย โอ้ย อึบ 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 เออแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะประมาณนี้ อึบ แล้วก็ฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วก็จะทุบบล็อกที่ไม่เกี่ยวออก ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วก็ไม่ได้ดีกว่า เดี๋ยวขอขอทดสอบทดสอบให้ขึ้นก่อน เดี๋ยวนี้ตรงนี้ โอเค เลิศ ตรงนี้เป็นหลังคาไปแล้วกันนะ ฮึบ โอเค โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ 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 แล้วเราสร้างกำแพงดีกว่า สร้างกำแพง กำแพงเราจะ ไม่ แล้วกำแพงเราต้องเป็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่หรอครับ ได้เหรอ ลองที่ได้เหรอ นี่เหรอ นี่ใช่ไหม นี่เหรอ ใช่เหรอ แล้วก็ เออ น่าสนใจ แต่ว่า นี่ก็ต้องทำทางเดินทางนี้ไปด้วย เอ้ย สวยงาม นี่ สวยงาม สวยงาม สวยแล้ว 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 โอเค แต่ประมาณนี้เนาะ ชั้นบน ต้องเสียสองบล็อกเลยเหรอ ใช่ไหม โอ้ย โอ้โห ก็ไม่พอนะนี่ อ่า เรียบร้อย ไม่พอไปตัดไม้อีกแล้ว ตัดไม้อีกแล้ว โอ้โห ตัดไม้อีกแล้ว ก็ต้องทำเป็นสองชั้นเหมือนเดิมเปล่าวะ เรียบร้อย ทำไมพี่จินเนเรตช้าจังเลยอ่ะ เฮ้ย คลิปนี้ไม่มีอะไรสุดละ เอาตรงๆนะ แทบไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เออ โอ้ย โอเค ถ้างั้น อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ขาดอยู่ดี อันนี้ได้ไหม มันดูแปลกๆอ่ะ เออ มันดูแปลกๆอ่ะ ไม่ได้อีกอ่ะ มันดูแปลกๆอ่ะ เออ มันดูแปลกๆอ่ะ ติดเหมือนเดิมแหละ ติดเหมือนเดิม ติดเหมือนเดิม โอเค ถ้างั้น อ่า ตัดไม้เพิ่มครับ อืม โอเค โอ้โห เย็นอีกแล้ว อะไรวะ ไวจังวะทุกคน สร้างบ้านเสร็จนั่นแหละ ดูทรงแล้ว โอ้โห part นี้แทบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ นอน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  โอ้ มันก็มืดแล้วนะพี่นะ ขอผมนอนเถอะ นอน โอเค หลับ นอนหลับทั้งคืนนะครับผม โอเค ออกจากเตียงฟ้าบ โอเค ตอนแรกมันเปิดแชทได้ไม่ใช่หรอ อืม เดี๋ยวขึ้นอีกแบบหนึ่งอยู่ วันที่หกแล้วครับทุกคน สองวันนี้ทำอะไรบ้างนักเรียน อ่า ผม ผมสร้างบ้านยังไม่เสร็จกับครู บ้านอะไรของเขาวะเนี่ย โอ้ ผมละท้อใจเลย
A few moments later.
นั่นแหละ โอเค มา เสียงตัวอะไรวะบิกเลย นะ ก็เป็นซะอย่างเงี้ยเราอะ ถ้ามันเกมดูน่ากลัวทำไมอะพี่ ผมว่าท่านผู้ชมไม่น่ายินได้ยินกับผมหรอก ถ้าผู้ชมได้ยินก็น่าจะหูดีเหมือนผมนี่แหละ โอเค อ่ะ แล้วก็ทางต่อตรงนี้ โอเค อ่า ผมว่าผมตัดอีกสองต้น ผมว่าพอแล้วล่ะ สองต้นนะ สองต้นในประมาณนะ สองต้น สองต้น ผมว่าสองต้นน่าจะพอแล้วล่ะ สี่ต้นกำลังโอเคครับพี่ เดี๋ยวผมตัดเรื่อยๆก่อนนะครับฟูโอเค จัดจานดีกว่าเชฟ เราเสียเวลาไปกับสร้างบ้านนานมากแล้วนะฮะ อืม วันนี้ต่อเติมบ้านอย่างเดียวอะบอกเลย ไม่ต้องทำอะไรมากมาย โอ้โห ฝนตก มอนก็เกิดอะดีทีนี้ เออเฮ้ย อะไรมันช่างดีเหมาะเจาะขนาดนี้ มอนมันเกิดไม่ใช่หรอทุกคนอะแหลกแหลกมอนมันเกิดไม่ใช่หรอ มอนมันเกิดหน้าแต่ผมจะไม่ผิดแต่ฝนตกหนักแบบเนี้ย แล้วฝนตกอีกแล้ว โอ้ย คือมาท้อแท้ต่ำเนื้อต่ำใจจริงๆเลยอ่ะ โอเคป่ะ ต่อเติมบ้านให้มันแล้วนะ เห็นไหมฝนมันตกอยู่เนี่ย โอ้ย เอาให้มันแบบนี่นี่ฝนจะเป็นไข้ป่ะมันจะมันจะเป็นไข้มันจะเป็นไข้ ไข้ที่ชวนคนที่ไม่ใช่อะไรอ่ะ โอ้ย มุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียด ไม่ กูก็เครียดมากกว่าพี่ อะไรอ่ะ หลังๆเริ่มต่อมุกเองเป็นไรพี่ เหงาเหรอ ใช่เหงา เออ โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้ว อ๋อลืมบล็อกหนึ่งโทษ โอเคได้ชั้นสองแล้วเว้ยทุกคนได้ชั้นสองแล้วครับมา เราจะอ่า ไม่ไม่ โอ้ my พี ซี ผมว่าผมแค่จะไอ้นี่ แต่แบบทุบมาทั้งกล่องเลยเหรอ โอเค เราจะอยู่ชั้นบนดีกว่า ชั้นล่างก็อันนั้นแหละ ก็มีอยู่นี่หว่า สองอึ๊บอึ๊บโอเค เดี๋ยวด้านบนจะเป็นเก็บของพวกบล็อกพวกอะไรละกันนะ พวกบล็อกอะไรงี้ พวกบล็อกเออนี่เก็บไปก่อน นี่จัดระเบียบนี่ผมเดี๋ยวสักทีนะชีวิตนี้ หินเราก็เยอะอยู่นะว่าไปหินเราเยอะอยู่ พวกอาวุธจะไปด้านล่างดีกว่า พวกบล็อกอะไรไปด้านบน อย่างเงี้ย พวกบล็อกของใช้เนี่ยเอาไปด้านบน กับอาหารจะอยู่ข้างจะอยู่ข้างล่างโอเค อาหารอยู่ข้างล่างโอเค พวกอะไรเงี้ย อ่าโอเค หินเก็บ นี่เก็บ เหล็กไปข้างล่างเหล็กไว้ข้างล่าง อ่าเหล็กไว้นี่ก็ได้ครับ อ่าพวกนี้ไว้อยู่ อ่าไว้นี่ไว้นี่ โอเค ประมาณนี้ละกันนะหนังกระดูก อ่าโอเค ฟึบ ข้างล่างก็จะเป็นไอ้นี่ อ่าลงมาทีนี้ นึกว่าไฟไหม้ตกใจ อ่าอันนี้เป็นอาวุธ อันนี้เป็นอาวุธ อ่าโอเค สติ๊กคนไว้ด้านบนนะ อ่าอันนี้ไว้นี่โอเคธนูธนู อ่าโอเค อาหารก็ไปข้างล่างถูกแล้ว โอเค อันนี้ฟึบ ไม่ใส่นี่โอเค ทอดไปกับตัว อืม เราจะของขึ้นไปไม่ครบ โอเค แล้วก็ขวาน ดาบ โอเค อันนี้ก็เก็บไว้ด้านบนนะ โอเค ไปไปขึ้นไปอีกรอบนึงนะขึ้นไปอีกรอบนึงนะขึ้นไปอีกรอบนึง ขึ้นไปอีกรอบขึ้นไปอีกรอบขึ้นไปอีกรอบ ไปข้างล่างครับ แล้วก็ถ่านไปข้างล่าง โอเค อาหาร อาหารนี่ อืม ผมเอาเนื้อซอมบี้ไปปาทิ้งก่อน คุณลุงฟังมันละกัน ฝุดลุงฟังไว้ข้างบ้านนี่แหละ ไม่มีใครเซอร์ไพรส์เนาะ โอเค เอ้ย มันเป็นไอ้นี่ไปแล้ววะ โอเค เดี๋ยวผมเอาทิ้งก่อน ลาก่อย ฟิวแฮกช็อต ไป บ๊ายบาย โอเคครับทุกคนนะผม อืม โอเคครับทุกคนครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไป โอ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กับวันนี้เราก็ต่อเติมบ้านแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม แบบ เหมือน part ป่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอเค ขอลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ตามนะครับผม ผมสัญญาว่า part หน้าผมจะดำเนินการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ วันนี้ต่อเติมบ้านแล้วกันครับ รอบที่แล้วย้ายบ้านแล้วมันย้ายหนีไม่ได้อะ เออ ตามนั้นแหละ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบผมในใหม่กัน ใน อี พี ถัดไปนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม